สวัสดีครับ Deday Art Tattoo พบกันอีกแล้วครับ ร้านสักสายไหมสุขาภิบาลห้านะครับ วันนี้มาพบกับมัน Blackwork Style นะครับ วันนี้ลูกค้าขอเหมาช่างเลยนะครับ ห้า ชั่วโมงนะครับ สามพัน บาทกับงาน Blackwork นะครับ ลูกค้าสักไปประมาณ เจ็ด ลายนะครับ อันนี้ผมขอบอกลูกค้าไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าการที่สักลาย Blackwork ขนาดประมาณ สิบ หรือ สิบห้า เซนประมาณนี้ ปกติทางร้านเราจะสักอยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ถ้ามาสักในหนึ่งลาย แต่อันนี้ลูกค้าขอเหมาเลยครับ ห้า ชั่วโมงนะครับ สามพัน นะครับ ลูกค้ากดไป เจ็ดแปด ลายนะครับ ลายใหญ่ประมาณ สี่ ลายนะครับ แล้วก็ลายเล็กๆ แปะๆอีกประมาณ สามสี่ ลายนะครับ จัดไปจุกๆ อันนี้คือก่อนสักนะครับ อันนี้ก็เราก็แปะแบบกันไป สักไปแปะแบบไปนะครับ ลูกค้าไม่ใช้ยาชานะครับ อึดมากครับ ห้า ชั่วโมง อันนี้ผลงานที่เสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีรูปนาฬิกาทราย รูปดาวเสาร์นะครับ แล้วก็รูปลูกตุ้มนะครับ แล้วก็ของนารูโตะนะครับ ไม่รู้ว่าเรียกอะไรผมไม่ได้ดูการ์ตูนนะครับ ผลงานก็ประมาณนี้นะครับ ใครสนใจทักสอบถามออกแบบลายฟรีนะครับ Deday Art Tattoo ยินดีต้อนรับครับ สวัสดีครับ